สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแรงใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่ากูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้สุดๆเลยครับ เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายด้วย ก็คือวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ นะครับ แต่วันนี้วันที่ เจ็ด แล้วเหลือเวลาอีกแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะครับ ก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูเลยครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เป็นราคาเดียวไม่มีราคาต่ำกว่านี้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเป็นโปรโมชั่นเนี้ยจะมีแค่ราคาเดียวเท่านั้น ไม่มีต่ำกว่ามากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าหมดโปรโมชั่นนี้แล้วอาจจะมีต่ำกว่าได้นะครับ ราคาปกติจะมีหลายราคานะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นโปรโมชั่นที่แบบลดให้สุดๆแล้วอะจนผมจะไม่ได้อะไรแล้ว สามร้อยห้าสิบ ไม่แพงนะครับเออไม่แพงบอกเลยว่าคุณได้การแก้ไขหลายคนเนี่ยชอบคิดมาก ตัวเองทุกข์อยู่ก็ยังไม่แก้ หรือแบบเฮ้ยแพง แล้วเมื่อไหร่มันจะหายทุกข์ครับ เออ ผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกคุณคิดอะไรกัน อยากแต่มีแต่ความสุขแต่ไม่ลงมือทำอะไรเลยทั้งสิ้น ผมก็งงนะพวกคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ราศีมิถุนราศีเดียวหรอกทุกราศี ผมไม่เข้าใจ อืม แต่เข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าสามร้อยห้าสิบมันไม่แพงไง อย่างอื่นมันขึ้นหมดอ่ะแต่ผมลดให้อ่ะส่วนกระแสแล้วโอเคไหมอืมคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ไตรมาสที่สี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกหมายถึงสามเดือนสุดท้ายก็คือเดือนนี้คือตุลาคมพฤศจิกายนและก็ธันวาคมนะครับปกติผมจะทำรายเดือนให้นะแต่ผมไม่ไหวผมเหนื่อยเพราะผมเป็น โรคอยู่ตอนนี้หมายถึงว่าป่วยอยู่นะครับก็เลยขอ พยากรณ์ดาวรายปีแทนในสามเดือนสุดท้ายก็คือแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยแต่จะเปลี่ยนแปลงในกลางเดือนตุลาคมนี้ก็คือดาวราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาคมเข้าสู่เดือนกัมมะนะนอกนั้นก็คือนิ่งแบบนี้เลยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหกหกนะอ่ะนะครับก็คือดูยาวไปเลยถึงตอนนั้นเนาะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากสิบเจ็ดตุลาคมแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาดูกัน ผู้ที่เกิดราศีมิถุนถ้าใครอยู่ในจังหวะเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ในขอบเขตนี้นะครับก็ให้ดูราศีและลัคนาจุดกำเนิดอยู่ตรงเดียวกันนะครับอ่ะ หมายถึงผมเนี่ยตั้งกติกาว่าอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ดาวเสาร์โคจรในราศีกุมดวงแรกนะครับดาวราหูโคจรในราศีมีนนะครับในเรือนกรรมอ่าอยู่ในราศีมีนดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษ ดาวมฤตยูในราศีพฤษภนะครับเรียงสวยงามดีเนาะถ้าใครเกิดราศี มิถุนหรือลัคนามิถุนเนี่ยจะจะดูโอเคครึ่งฟ้าพอดีใครเกิด มังกรก็โอเคก็ดูสวยดีนะครับ มีสองราศีเนี่ยเท่านั้นที่จะเพิ่มนะครับให้มันดูสวย ทีนี้มันไม่เกี่ยวนะครับเอาแค่ว่ามันดูสวยเฉยๆคุณรู้ไหมว่าปีนี้ผมเคยสงสัยว่าทำไมดาว รายปีขึ้นไปอ่ะดาวพฤหัสบดีหนึ่งปีราหูปีครึ่งดาวเสาร์สองปีครึ่งและดาวมฤตยูเจ็ดปีทำไมดาวพวกหนึ่งปีขึ้นเนี่ย ทำไมเขาย้ายทุกดวงเลยอย่าว่าแต่ดาวรายเดือนเลยครับดาวใหญ่ยังย้ายทุกดวงเลยมันแปลกมากนะปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่บอกไว้เลยนะว่า ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยหาคำตอบยาก ไม่ได้บอกว่าหาไม่ได้นะ แต่หาคำตอบยาก แล้วก็จะไม่หาด้วยเพราะมันยุ่งยาก แต่เราพอดีว่าเราไปเจอ โหราศาสตร์จีนเขาเรียกว่าเปลี่ยนยุคเก้า คือผมผมเนี่ยรู้ว่ามันกำลังจะเป็นยุคเก้าในวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งจะยาวนานต่อไปยี่สิบปีนะครับเอ่อ ผมก็รู้ผมไปหาข้อมูลมาแล้วทีนี้ เขาก็เลยบอกอาจารย์ซินแซบอกว่า ดาวทุกดวงเนี่ยย้ายในปีนี้หมดเลยดูมันแปลกไหมอย่างเงี้ยครับว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวทุกดวงย้ายหมดเลย รวมทั้งดาวใหญ่ทั้งหมดด้วย ผมก็เออจริงเราเราเรากำลังอยากรู้คำตอบนี้พอดีปรากฏว่าเฉลย ผมเป็นคนแบบนี้นะครับเวลาผมตั้งคำถามกับอะไรก็ตาม ในวิชาเนี่ยหรือวิชาฮวงจุ้ยก็ได้โหราศาสตร์จีนก็ได้ผมจะหาคำตอบได้ในไม่ช้านี้ครับ เออมันเหมือนกับเราคิดเราเรามีปัญหาอะไรเราอยากรู้อะไรมันจะมีคำตอบหลังจากนั้นนะครับทุกครั้งเลยจริงๆเออไม่มีครั้งไหนที่ไม่มีครับมันจะหาคำตอบได้เองแต่เราก็ต้องแสวงหาด้วยนะครับหมายถึงเรามีพรสวรรค์แล้วเราต้องมีพรแสวงด้วยครับอ่าผมกำลังจะบอกแบบนี้นะเราอย่าพึ่งแต่พรสวรรค์อย่างเดียวเราต้องหาพรแสวงด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเราจะย่ำอยู่กับที่ไม่ก้าวหน้านะครับผมอยากก้าวหน้าตลอดเวลาเพราะว่า รู้ตลอดเวลาเพิ่มตลอดเวลาเพราะว่าผมเป็นคนที่รักในอาชีพนี้แล้วก็อยาก ทุ่มเทกับเรื่องนี้นะครับแต่คนดูไม่ทุ่มเทกับผมเลย ก็เอาเป็นว่าเหมือนกับทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับประมาณนั้นแหละ โอเคทีนี้ดาวเสาร์โคจรในเรือนสุภาสุภาแปลว่า ผู้ใหญ่อนาคตความสำเร็จนะครับดาวราหูโคจรในเรือนกัมมะกัมมะมีสองอย่างเองครับจำง่ายมากก็คือการงานแล้วก็ปัจจุบันนะครับ คือเขาเรียกว่าปัจจุบันเสมอนะครับมีนเนี่ยนะครับต่อไป ราศีเมษคือลาภะลาภะเนี่ยก็ง่ายโชคลาภ แล้วก็อะไรที่เกินความคาดฝันนะครับอะไรที่เกินความคาดฝันหมายถึงอะไรโบนัสครับ เราทำงานทุกเดือนคือกัมมะ เงินจะได้เป็นกระดุมพระแต่ว่าถ้าลาภะเนี่ยคือเสี่ยงโชคหวยเรือเบอร์แต่เราต้องไปดูด้วยนะเพราะปุตตะเนี่ยมันเล็งกันเนี่ยครับปุตตะดีลาภะดี ก็เหมือนคนที่ถูกหวยติดติดกันอย่างสิริพรอำไพพงศ์ครับขออภัยที่เอ่ยชื่อเนาะ สิริพรอำไพพงศ์เขาถูกหวยแบบติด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 กันเลยแล้วหลักหลักล้านอัพด้วยนะนั่นก็คือแบบถูกเยอะมากถูกติดต่อกันมาก คนนี้เป็นคนที่เก่งการได้เก่งมากเราดูเหมือนแบบเออเขามีเซนส์ในการจับนะแล้วเขาถูกตลอดตามจริงอะถ้าในทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วที่เชื่อถือได้จริงๆไม่ใช่ว่าแบบเขาใช้เซนส์อย่างเงี้ยมันมันไม่ make sense เข้าใจไหมครับการใช้เซนส์คือการไม่ make sense เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขามีเซนส์จริงหรือเปล่าถูกไหม แต่การที่พูดเป็นภาษาแบบเข้าใจง่ายๆแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือ เขาอะมีตรรกะมี logic เนาะเขามี logic มีตรรกะในการที่จะเลือกแล้วก็ คือคือความแม่นยำของเขาสูงอะครับคนประเภทนี้จะทำอะไรก็จะแม่นหมดเลยไม่ว่าจะ ยิงปืน เออเอออย่าพูดดีกว่าเนาะเพราะว่ามันยิ่งเพิ่งเพิ่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา หมายความว่ายิงหนังสติ๊กอะไรก็จะแบบแม่นหมดเลยนะครับเพราะว่าแต่เขาต้องเรียนรู้นะเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะแล้วก็โยนหินอย่างเงี้ยครับก็จะแม่นอย่างเงี้ยครับ ปาอะไรก็แม่นดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนเราเนี่ยเป็นคนที่เก่งการได้เก่งแต่เขาต้องฝึกนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าจับทีเดียวแล้วโยนแล้วมันก็ถูกเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคนคือทุกอย่างมันไม่เหมือนกันอย่างก้อนหินอย่างหนังสติ๊กอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนกันนะถูกป่ะในการที่แบบ process มันไม่เหมือนกันแต่ผลออกมามันจะเหมือนกันได้ถูกไหมครับอะไรแบบนี้อืม โอเค ต่อไป เรามาดูที่ดาวมฤตยูดวงแรกเพราะหลายคนกลัวเพราะดาวมฤตยูในเดือนวินาศถูกไหมครับ ดาวมฤตยูคืออะไรครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนดาวมฤตยูเนี่ยดาวมฤตยูคือดาวที่โคจรนานที่สุดและอยู่ไกลวงโคจรที่สุดในวิชาโหราศาสตร์ไทย มฤตยูเนี่ยเพิ่งมานะครับมาในสมัยราชการเราเนี่ยนะครับต้นต้นราชการเนี่ยนะครับ ตามจริงอ่ะสมัยก่อนไม่มีนะอย่างเช่น คุณรู้ไหมว่าโหราศาสตร์เนี่ยมาจากลุ่มแม่น้ำสินธุ เอ่อไม่ใช่มาจาก เขาเรียกอะไร ไทกริสยูเฟรติสนะครับแม่น้ำนะครับที่อยู่ใน พวก แขกนะครับอืมฟ้าจรดทรายหมายถึงว่า กลางวันกลางคืนเหมือนกันหมด มีทรายที่เป็นพื้นแล้วก็ฟ้าเนี่ยคือคือคุณต้องเข้าใจว่าเวลาเราไปอยู่ในดินแดนพวกนั้นนะผมไม่เคยไปหรอกแต่เรา อนุมานเอานะครับว่า เวลามีทรายที่เรานั่งอยู่หรือเรายืนอยู่หรือเรา นอนอยู่แล้วมองขึ้นฟ้าครับฟ้ากับดินจะอยู่ใกล้กันมากนะครับมันจะดูเหมือนใกล้ๆเหมือนเราเอื้อมดาวถึงเลยนะครับแล้วเราจะเห็นปรากฏการณ์ของดวงดาวทั้งหมดไม่ว่าดาวดวงนี้เออเราเคยเห็นแบบนี้ดูทุกวันทุกวันพอมันมีการเปลี่ยนแปลงเช่นดาวดวงนี้หายไปไหนแล้วนี่ครับฤดูกาลน่ะ ฤดูกาลเป็นตัวทำให้ดาวเนี่ยมันโคจรไม่อยู่ที่เดียวกันเลยทำให้เราแบบเออหน้าหนาว หนาวมากเลยในทะเลทรายแล้วแบบมองขึ้นไปอ่ะไม่มีดาวดวงนี้นี่ เราเคยเห็นนะในหน้าร้อนอย่างเงี้ยครับเข้าใจปะมันคือมันมันคือโคจรขั้วเหนือขั้วใต้ของโลกเราเนี่ยครับเพราะโลกเราเอียงไงถูกปะมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างอ่ะมันก็จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเขาเรียกว่า มนุษย์เราอ่ะก็ต้องมีเรื่องที่ดีและเรื่องที่ร้ายเนี่ยถาโถมเข้ามาในชีวิตลุกแล้วลุกเล่าลุกแล้วลุกเล่าเป็นประมาณนี้ครับก็คือเหมือนคล้ายๆกับฤดูกาลนะครับ อ่ะร้อนเราต้องปรับตัวแบบนี้ พอฝนก็ต้องปรับตัวอีกแบบนึงเพราะว่าหนาวก็ต้องปรับตัวอีกแบบนึงใช่ไหมครับหนาวคือใส่เสื้อกันหนาวฝนคือกางร่มพกร่ม ร้อนคือใส่เสื้อผ้าให้น้อยชิ้นที่สุดเพราะว่าไม่งั้นจะเสียเหงื่อมากนะครับมันจะอบไงอะไรแบบนี้ครับแต่ไม่ใช่ผู้หญิงแบบใส่เกาะอกเอวลอยแบบนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าใส่เสื้อน้อยหมายความว่าเสื้อยืด อาจจะกางเกงยีนหรือกางเกงวอร์มอะไรปกติก็ได้อย่างเงี้ยครับไม่ไม่ต้องแบบเยอะไปหมดอย่างเงี้ย ก็คือปรับตัวเพราะไม่งั้นจะเกิด heat stroke ได้นะอืมหน้าร้อนเนี่ยอย่าใส่เสื้อผ้าแบบรัดกุมมากต้องแบบ ผ้าที่มันเป็นผ้าฝ้ายเงี้ยครับจะได้แบบสบายอย่างเงี้ยอากาศเข้าถึงอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเนี่ยมฤตยูในเดือนวินาศเนี่ยหมายถึงการ ค้นคว้าการวิจัย คุณต้องรู้ลึกทุกอย่างแต่ว่า มฤตยูคือการทำลายล้าง จำไว้นะครับ keyword คือการทำลายล้างการเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่กวาดล้างสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นี่คือ keyword ของมฤตยูแปลว่าชีวิตของคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงแบบ แทบจะหน้ามือไปหลังมือเลยทีเดียวนะครับเพราะมฤตยูในเดือนวินาศเนี่ยมันเปลี่ยนทุกดาวที่โคจรทับดาวมฤตยูนะครับจำไว้นะเจ็ดปีเนี่ยดาวดวงไหนก็ตามที่มันทับดาวมฤตยูเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเรื่องในภพเรือนนะครับและก็เล็งด้วยนะครับ เล็งแบบหนึ่งกลุ่มแบบหนึ่งนะครับแต่ส่วนมากต้องเข้าเรือนวินาศมันถึงจะจบนะครับจบแล้วเริ่มต้นใหม่ในเรื่องนั้นๆของดาวทุกดวงแต่บอกเลยว่าดาวรายเดือนนี้เจอหมดเลยตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์พุธศุกร์แล้วก็ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ นะครับแล้วก็ศุกร์เนาะอ่ะข้ามพฤหัสไปเพราะว่าพฤหัสบดีก็จะมาทับแล้วในปีหน้านะครับก็จะ แทบจะครบหมดแล้วเหลือแค่ดาวอุป อุปราคาก็คือดาวราหูกับดาวเกตแล้วก็ดาวเสาร์นะครับเสาร์เนี่ยอาจจะมาทับดาวมฤตยูน่าจะไม่ทันมั้ง สองปีครึ่งสองปีครึ่งก็ห้าปีแล้วนะอ่าน่าจะไม่ทันเพราะอยู่ในราศีเมษมฤตยูก็ไปทับลักแล้วนะครับดังนั้นอยากจะไม่เปลี่ยนแปลงดาวเสาร์นะ ดาวราหูก็ ผ่านไปแล้วดวงแรกเลยครับอ่าของดาวรายปีนะดาวราหูเนี่ยเขาสวนกันในราศีเมษแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยราหูเปลี่ยนก่อนอันดับแรกนะครับเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร ผู้อุปถัมภ์ผู้ช่วยเหลือหรืออนาคตเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นเราจะเดินซ้ายอ่ะไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นทางขวาอย่างเงี้ยครับมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอนาคตอย่าไป มันมันมันน่ามากว่าเออเราจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นจำไว้นะครับอนาคตเปลี่ยนแปลงได้เสมออืม เราอย่าเพิ่งไปยึดติดมากแต่เราเลือกไว้ได้ว่าเราจะไปทางนี้นะแต่หยุดอย่าไปทำอะไรต่อนะครับอย่าไปคิดอะไรต่อเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ครับอย่างบางคนตอนเด็กเนี่ยบอกว่าอยากเป็น ทหารแต่ทหารเนี่ยเป็นอาชีพที่ยากนะ ถูกไหมครับหมายถึงว่าจะเป็นอาชีพจริงๆเนี่ยมันยากดังนั้นเนี่ยแล้วทหารก็มีเยอะแยะมากมายถูกไหมครับ เราไม่ได้พูดถึงรัฐบาลนะครับเราพูดถึงเรื่องทหารเท่านั้นนะอ่ะอย่าคิดไปไกลนะ แล้วก็ทหารอ่ะพอโตขึ้นมา เราอาจจะไปเจออะไรบางอย่างทำให้เราชอบวิชานี้อ่ะเปลี่ยนสาขาใหม่อย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันเปลี่ยนได้เสมอดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งยึดติดเนาะขนาดจบมายังต้องดูก่อนว่าเราทำงานนี้หรือเปล่าอย่างผมจบมาก็ไม่ได้ทำงานที่ตัวเองเรียนมานะครับผมทำบริหารธุรกิจตอนแรก เรียนมานะครับว่าจะไปทำ กับกงสี แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ชอบแต่เผอิญว่าพ่ออนุญาตก็เลยกลายเป็นว่าโอ้เรารอดแล้วอย่างเงี้ยครับเรียนมาเลยไม่ได้ต้องทำในสิ่งที่ตัวเองที่ที่เราเรียนมาแต่เรามาทำในวิชาเนี่ยครับเนี่ยโหราศาสตร์เนี่ย เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แต่ก่อนเราไม่เคยคาดถึงเลยนะครับเพราะเราไม่ชอบวิชาโหราศาสตร์สมัยก่อนเพราะว่าเราดูเป็นไสยศาสตร์อืม แต่ว่าพอเจออาจารย์ลักษณ์นะครับแล้วอ๋อมีการโคจรของดวงดาวมีการกระทบกันเกิดอันนู้นอันนี้อ๋อเอามีดาวมายึดติดนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีทายขึ้นมาแล้วแบบรู้เห็นหมดเลยเหมือนกับแม่หมอลูกแก้วครับดูลูกแก้วแล้วแบบรู้เลยอะไรแบบเนี้ยครับอ่าผมเลยไม่เชื่อสมัยก่อนนะ ผมแอนตี้มากนะครับแต่พอมารู้จากอาจารย์ลักษณ์เนี่ยโอเคเพราะอาจารย์ออกทีวีบ่อยเงี้ยครับอืม ทีนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนลาภะบ้างพฤหัสบดีเรือนลาภะเนี่ยเวลาอีกแค่ครึ่งปีนะรีบโกยนะครับบอกไว้เลยก่อนว่าโกยเถอะโยมนะครับดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนกัมมะกัมมะลาภะ อ่ะเริ่มจากตรงนี้มันจะได้จบเร็วๆแล้วก็เข้าใจตาม step นะครับ ดาวเสาร์คือเจ้าเรือนมรณะถูกไหมครับคือราศีมังกรคือดาวเสาร์โคจรในเรือนสุภะ มรณะคืออะไรครับมรณะคือการเปลี่ยนแปลงแปลสภาพ คำว่าเปลี่ยนแปลงแปลสภาพคืออะไรคือรู้จักกิมจิไหมครับกิมจิทำจากอะไรเอ่ยผักกาดถูกไหมครับผักกาดเอามาดองเกลือทำให้มันยุบนะครับพอยุบเสร็จปุ๊บก็ไปปรุงเครื่องนะครับสมัยก่อนเป็นแค่กิมจิธรรมดาคือ คือเหมือนคล้ายๆภาษาจีนเรียกว่ากิมชัยครับก็คือพวกผักกาดดองต่างๆเนาะก็คือจบแค่นั้นแต่ว่าคนเกาหลีเขามีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ ใส่ทุกอย่างที่มันอร่อยนะครับแล้วก็ให้มันอูมามิเนาะ กิมจิมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะครับก็คือมันจะมีพวก เอ่อกรด กรด ดีแล้วก็เป็นพวกที่ช่วยลำไส้ด้วยก็คือพวกง่ายว่าไปเสริมสร้าง เอ่อ แค่ได้อะไรพวกพวกสารต่างๆในลำไส้ครับเพื่อให้แบบทำลายตัวร้ายนะครับแล้วก็ให้เป็นตัวดีก็จะกลายเป็นว่าไม่ท้องผูกนี่ครับอ่ะทีนี้ นั่นแหละคือการหรือปลาร้านะครับก็คือแปลสภาพจากปลาเป็นปลาร้าเนาะโอเคประมาณนี้นะเขาเรียกพวกแปรรูปทั้งหลายนั้นแหละก็คือมรณะเข้าใจแล้วนะทีนี้มรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงและหมายถึงมรดกข้อดีคือมรดกแล้วก็การเดินทางไกลเพื่อไปเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่เช่นอยู่ตรงนี้มันไม่โอเคแล้วไปเปลี่ยน ไปเข้างานกรุงเทพมีงานทำอย่างเงี้ยครับก็คือเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งหมดเลยเนี่ยมรณะแล้วก็ พอมรณะไปสู่เรือนสุภาแปลว่าต้องเปลี่ยนแปลง keyword คือต้องเปลี่ยนแปลงก่อนที่คุณจะดีคุณต้องเปลี่ยนแปลงก่อนถ้าใครไม่เปลี่ยนแปลงคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดนะครับจำไว้มฤตยูเช่นเดียวกันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับมฤตยูคือธาตุลมก็คือการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน มรณะสุภะสุภะคือผู้ใหญ่คืออนาคตแล้วก็หมายถึงความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จหรือผู้ใหญ่จะมองเห็นเรื่องการงานก็เรียกว่ามองเห็นผลงานนะครับแต่จำไว้ว่าต้องหลังจากสิบเจ็ดตุลาคมไปก่อนไม่ใช่ตอนนี้นะ ทีนี้ ผู้ใหญ่เห็นผลงานกัมมะก็คืองาน และปัจจุบันถูกไหมครับแล้วก็เข้าสู่เรือนลาภะแปลว่าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเรื่องการงานแล้วเกิดความสำเร็จแล้วมีลาภมีผลหรือ เปลี่ยนแปลงเพื่อเกิดความสำเร็จแล้วก็ในเรื่องของการงาน แล้วก็เกิดผลงานที่โดดเด่นแล้วคนชอบเนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้มันมีสองเหตุการณ์นี้เนาะโอเคประมาณนี้ครับสิบห้านาทีนานมากแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ